สวัสดีจ้าแสงไฟสว่างเกินไปป่ะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ เพียงตั้งกล้องไม่ค่อยนั่นเนาะ ตั้งกล้องเงียนไปเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ ก็จะมาพูดว่า พินถูก หวย ที่นี่เขาเรียกว่าหวยมาเนาะ เป็นม้าวิ่งอะ พินถูกพินซื้อ เพื่อนพิน เขาซื้อให้พิน เพื่อน เขาไปซื้อให้พินเนาะ177โครน เป็นเงินโครนเนาะพินก็ถูก แฟนดูให้แฟนบอกว่าถูก360อันนี้ใบนี้ยังไม่ได้ไปเอาตังค์นะคะเนี่ย ใบที่พินถูกเนี่ย มันสว่างไปป่าวะ จ้ะ เนี่ย เห็นกันไหม ใบนี้พินยังไม่ได้ไปเอาตังค์นะ เนี่ย เดี๋ยวพินจะไปเอาตังค์ แล้วค่อยมาดูอีก เนาะ ถ้าถูกหมดนี่3ตัว ถูกถึงยันเลข8เนาะเนี่ย เห็นกันไหม คนจะไม่ค่อยเห็นเนาะ ปิดไฟก็มืดอีก เปิดไฟก็สว่างเกินไปอีก เนี่ยเห็นกันไหมคะ ถ้าถูกถึงยันเลข8นี้ได้เงินเยอะ เดี๋ยวพินจะมาพูดให้ฟังว่าได้เงินเท่าไหร่เนาะเพราะว่าพินก็ลืมแล้วแฟนพินบอก พินถูก360มั้งเห็นแฟนพูด เห็นแฟนพูดให้ฟัง เดี๋ยวค่อยมาดูว่า พินได้360หรือเปล่าเพราะพินก็ไม่แน่ใจเห็นแฟนพูดให้ฟังว่าพินได้เนาะเดี๋ยวดูเนาะ ว่ามันได้หรือไม่ได้เนาะเดี๋ยวค่อยมาติดตามกัน ว่าได้ไม่ได้เนาะ แล้วก็ หยุดกันไว้ก่อนเนาะ นี่ ขายขวดได้ มาต่อ เขาเรียกอะไรลอตเตอรี่บอกหวยอะ พินถูกก็ได้เงินมา360เนาะ แต่ว่า พินขึ้นรถ แย่หยอกกันเล่นกับลูกกับแฟน ไม่รู้มันตกหล่นตรงไหนแต่เงินไม่ตกหรอกเงินพินใส่กระเป๋าพินว่าจะเอากระดาษ นั้นที่ว่าได้เงินมาโชว์ให้ดู เนาะ ก็ได้360โครนได้นิดหน่อย ถ้าถูก8ข้อพินก็ได้ เยอะอ่ะแต่ที่นี้ถูกแค่ กี่ข้อลืมแล้วแฟนพูดอยู่ เนาะ ก็เลยได้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกก็ ยังดีกว่าไม่ได้เนาะ ซื้อหมดไป177โครนก็ได้มา360โครน ก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะ งั้นก็ ไม่มีอะไรนี่ก็แค่นี้จ้ะบ๊ายบายจ้ะ